คลิปนี้เรามาดูแคมป์สนนะครับอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สน ที่นี่เป็นสนสามใบนะครับ ทางชื่อพื้นที่ก็เรียกแปกต้นแปก นี่มีบ้านกกแปกด้วยครับตรงนี้น่าจะสูงเหนือระดับน้ำทะเล ประมาณพันเมตรนะครับ แคมป์สนนี่เป็นจุดสำคัญของเขาค้อ มีบ้านนายาว ทุ่งสมออยู่นะครับแต่มัน ทางติดต่อแคมป์สน ข้างหลังก็จะมี คิวต้นสนอยู่นะครับหรือต้นแปลกนั่นเองนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า ตรงแคมป์สนนี่คืออำเภอเขาค้อจริงอำเภอเขาค้ออยู่ข้างในประมาณสิบกิโล จากแคมป์สนนะครับ แคมป์สนอยู่ติด เส้นพิษลมสักพิษโลก จะมี ภูเขาอยู่ข้างหลังข้างหน้านะครับไม่ใช่ข้างหลัง เป็นเอกลักษณ์ของแคมป์สน ที่นี่เป็นค่อนข้างเป็นชุมชนหนาแน่นและก็เจริญของเขาค้อนะครับ มีรีสอร์ทและมีอะไรมากมายนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับ ไม่ว่าโรงแรมดังๆหรือรีสอร์ทดังๆหรูๆก็อยู่แคมป์สนเยอะ นี่ครับบรรยากาศมันจะเหมือน แถวภูกระดึงภูหลวงนะครับดูต้นสนนะครับต้นสนธรรมชาติ ในต้นสนมนุษย์ปลูกนะ ก็แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นที่สูงและอากาศเย็น สนสามใบขึ้นได้สบายนะ แคมป์สนนี่ก็เป็นจุดที่เจริญจุดหนึ่งของเขาค้อมีการ แบ่งที่ดินขาย คนกรุงเทพมาสร้างบ้านนะครับแต่นี่คือภูเขาอยู่ข้างหลังมันจะเป็น แลนด์มาร์คของแคมป์สนครับ นั่นก็มีวัดผาซ่อนแก้ว มีร้านกาแฟดังๆเดอะปิโน ลาเต้อะไรพวกนี้ครับมีเยอะ ตรงนี้เป็นไร่ บี เอ็น เป็นไร่ใหญ่ครับของ แถวนี้นะครับ นี่ครับแคมป์สน ดูบรรยากาศ เหมือนต่างประเทศครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับคนมา สร้างบ้านไว้มากมายตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่งของ เขาค้อเหมือนกันตรงแคมป์สนนะครับ ที่บ้านขอนหาด ตำบลแคมป์สนแล้วครับที่บ้านขอนหาด ก็เป็นบ้านใหญ่นะครับคนอยู่เยอะร้านเยอะแยะ บ้านขอนหาดตำบลแคมป์สน นี่ครับตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูเขาข้างหน้านี่แหละครับ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทางด้านซ้ายนี่จะเห็นป่าสนสามใบนะครับ นี่ครับเป็นสน ที่เกิดตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะครับด้านซ้ายเนี่ยครับ นี่เรามาจากตัวอำเภอเขาค้อนะครับ มาตรงจุดสำคัญคือแคมป์สนตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อถือว่าเป็นอำเภอท่องเที่ยวหลัก ของภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างนะครับ ใครๆก็มาเขาค้อโดยเฉพาะหน้าหนาว คิดถึงภูเขาก็ต้องมาเขาค้อ ถ้าไม่ขึ้นไปทางเหนือก็ใกล้สุดคือตรงนี้ครับ เขาค้อนะครับบรรยากาศ มันไม่เหมือนบรรยากาศบ้านเราเหมือนมันมีต้นสนต้นอะไรก็ มันเหมือนต่างประเทศนะคนนิยมตรงนี้ อากาศก็โอเคสถานที่เที่ยวโอเค นะครับ ภูเขาข้างหน้านี่นะครับภูเขา ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของแคมป์สน นี่นะครับ มอไซค์สองคันนี้ก็เข้ามากันสองคนนะครับ แคมป์สนก็ไป ติดต่ออะไรที่ก็ไปภูทับเบิกได้ ไปน้ำหนาวได้หรือไปทุ่งแสลงหลวงได้ก็ไปซื้อไปจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ เราก็มาแยกแคมป์สนแล้วครับตรงนี้ซ้ายไปพิษณุโลก ขวาไปลมสัก นี่ครับตลาดแคมป์สนใหญ่มากนะครับ ผมมาเพชรบูรณ์แรกๆคิดว่าแคมป์สนเป็นตัวอำเภอเขาค้อนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวอำเภอเขาค้ออยู่ด้านหลังเรานะครับแคมป์สนก็เป็นจุดใหญ่ นี่คือแยกแคมป์สน ส่วนข้างหน้าคือถนนหมายเลขสิบสองนะครับ จากมุกดาหารไปแม่สอดนั่นแหละครับผ่าตัดกลางประเทศแล้วครับ นี่ครับตำบลแคมป์สนตลาด ถ้าโรงแรมดีๆก็อยู่แถวนี้แคมป์สนนะครับ มีหลายโรงแรม ถ้าเป็นรีสอร์ทก็อยู่ในลมอำเภอ เขาค้ออยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเจริญนะครับ มีปออตอทอ เส้นหมายเลขสิบสอง นี่ครับถนนสวยครับ แคมป์สน ก็มีขายที่ดินมีหลายๆอย่างมีที่พัก แคมป์สนรีสอร์ทนี่ครับ ริมร้านริมขุนเขา ตรงนี้คือปออตอทอนะครับ เทศกาลเป็นปออตอทที่รถติดมากครับตรงนี้ หน้าหนาวนี่สุดยอดครับที่แคมป์สนนี่แล้วก็เขาค้อนี่ สัมผัสอากาศหนาวแน่นอนโอ้ตอนนี้ตลาดเจริญมากนะครับ ดูนะครับ รีสอร์ทมีอยู่ซ้ายขวา ร้านหรูๆก็มีเยอะครับแคมป์สน นี่ครับตลาดใหญ่กว่าตัวเขาค้อตัวอำเภอเขาค้อนะครับ ตอนนี้กำลังทำถนนใหม่อยู่นะครับ ต่อไปก็จะสบายแล้วครับ ตรง แคมป์สนนี่ ก็ ทางเข้าวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตรงนี้ สถานที่สำคัญที่ทุกคน มา แคมป์สนต้องมานะครับ ก็ปิดทริปแคมป์ปิดคลิปแคมป์สนแค่นี้ครับ